Put this on your carry and carry on there. And put it in your bag. Yeah, I would. Almost five bars will be built nothing. Mm.

กำลังไปหาที่เช็คอินที่องเปียโอไลนะนี่ก็อยู่จุดรักกระเป๋านะคะทุกคนสิ้นสุดเรียบร้อยนะคะ เราลักกระเป๋าอยู่ที่สายพานตอนนี้ที่กัญญาก็จะเดินทางไปดอนเมืองต่อนะคะทุกท่านเข้าของก็เต็มเต็มเลยนะคะเยอะมากคนก็เยอะนะคะเข้าของก็เยอะไปกันต่อค่ะดอนเมืองนะคะ